ตะวันคาดี ชินโจครับเลข8ครับ ชินโจขับครั้งนี้ EP ที่23ครับ เลข8ครับ เลข8ฝึกเลข8แผนคดีบอกด้วยคดีเชียร์เพื่อนด้วย
นี่เปิด ยกไหลสายตา อีก อย่าแคบดิแคบเลี้ยวยาก เนี่ยกว้างเนี่ย สายตา สายตา แคบอย่าแคบด้วยสายตา
มองอะไรนะ
ยกไหล สายตา สายตา
โอ้ย
อย่าแคบอย่าแคบ อย่าแคบแคบเลี้ยวยาก
ชนอะไรนะชนอะไรนะ
อย่าง ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่า มองคุยภาษาไทยเขาเรียกว่ามองคุย
อะไรนะ บอกพี่ชินโจให้มองอะไรนะ
ถ้ามองคุยแต่ต้องมองคุย
<laughs>
มองคุย
อ่า
แต่ว่า
ตา
มองกลวย
อ่า
เปิดคันเร่งออกจากโค้งดูดิ มองทางแล้วเปิดคันเร่ง ดีสายตา เปิด คันเร่งออกจากโค้งด้วยชินโจเปิด
ตะวันสอน
เปิด
ตะวันสอนพี่ชินโจหน่อย
สายตาสายตา
มองคุย
มองให้มอง
เปิด
อย่ามอง
อย่ามองคุยให้มองกลวย
อย่ากระชากอย่ากระชาก smooth smooth เปิด smooth smooth ดีสายตาสายตา เปิด ดีสายตา เปิด สายตาดิโจอย่าไปมองนอกโค้งดิมองนอกโค้งรถออกนอกโค้ง สายตา
บอกมองนะชินโจมองเลยนะ
เปิด
ชินโจมอง
สายตาสายตา
ห้ามมองภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามองคุยภาษาไทยเขาเรียกว่ามองคุย
สายตา เปิด อย่าแคบอย่าแคบสายตาให้เร็วสายตาให้เร็ว สายตาให้เร็วดิ สายตา เปิด สายตามองได้แล้วสายตาอย่าไปมองนอกโค้งดิ สายตา ดี สายตามาได้เลยเนี่ยสายตาเนี่ยต้องสายตาช้า สายตา มองทางเปิดสายตามองเลยมองเลยสายตาน่ะ ดี สายตา ดีเอาเข่าลงมา เข่าลงมาเข่า แทงเข่า เข่าลงมา ก้มตัวลงมา เปิด สายตาก้มตัวลงมา ก้มตัวลงด้วย สายตา ก้มตัวลงมา สายตาก้มก้มก้ม สายตาก้มฮึบลบ ดีเปิด ยกสายตาก้มตัวลงมาดึงลงมา ดีฮึบกลางก้มตัวลงมา ดีไปเรื่อยๆไปเรื่อย ก้มก้มด้วยอย่าเก่งดิอย่าเก่งดิอย่าเก่งอย่าเก่งไหล ผิวไหวเหมือนสายน้ำเหมือนตะวันเดี๋ยวให้ตะวันทำให้ดู ก้มก้ม ดี เปิด สายตาก้มลงมาชินโจก้มลงมาแทงศอกลงมา ห้ารอบห้ารอบดีดีขึ้นดีขึ้นเอาโน้มตัวลงมาแทงศอกลงมาแทงศอกลงพื้นหน่อย ดีแทงศอกลงมาศอกศอกแทงลงมาดี เริ่มแล้ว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 ดีนะเยี่ยม ดีไปเรื่อยๆ ห้ารอบห้ารอบแรง ดีอย่าแคบอย่าแคบเข้าโค้งอย่าแคบน้อมดึงลงมา เป็นไง ได้ไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยดีเลข8เขาบอกต้องเหนื่อย
ปวดคอ
ฮะ เราไม่เคยใช้ไง เราไม่เคยเนี่ยเราไม่เคยอ่ะเราไม่เคยใช้สายตาในการเข้าโค้งเลย พอได้มันติดมันเริ่มมาแล้วทรงเดิมเริ่มมาแล้วหายไปนาน 2-3 อาทิตย์เลย ต้อง
ปวดหัวเลย
นะ
ปวดหัว ปวดหัว โอเคไข่ตุนไข่ตุน พ่อเขาจะกลับเมืองเลยแล้ว
อ้าวเราไม่แข่งแล้วเหรอ
เดี๋ยว อ่ะ
ไม่แข่งแล้วเหรอ
2 อาทิตย์
อีก2 อาทิตย์นู่น
เอายังตะวันไป
ตะวัน
เข้าสนามดีกว่า
ตะวันเอาว่า
วอร์มแรง
ตะวันมองอะไร
ภาษาคนญี่ปุ่นเขาเรียกว่ากล้วยภาษาไทยเขาเรียกว่ากล้วย
ให้มองอย่ามองกลวยพูดที่พูดชัดๆอย่ามองกลวย
อย่ามองควายแต่ต้องมองกล้วย
สายญี่ปุ่นสายญี่ปุ่นหน่อย
กล้วย
โอเค
ภาษาไทยกล้วย
น่ารัก